สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพจะมาสวดมนต์นะคะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
ฮ่าฮ่า
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบสามครั้งค่ะ
แม่พี่ไปสี่ครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ ขอคุณแม่คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองค่ะ ฝันดีค่ะ
ให้ผีฟักทองหายจากตัวแม่ไป ให้เทพธิดาของเรา เหล่าเทพธิดา
ให้เทพธิดาคุ้มครองน้องเพลงค่ะ
ให้เหล่าเทพธิดาคุ้มครองแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
นอนกันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ